สวัสดีครับ พบกับรายการ TMB ONE Click One Minute ทันโลก ประจำวันจันทร์ที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ค่าเงินบาทแกว่งตัวอ่อนค่าในกรอบ สามสิบสี่จุดเจ็ดหก ถึง สามสิบห้าจุดศูนย์แปด บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โดยอ่อนค่ามากที่สุดในคืนวันศุกร์ หลังจากตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐออกมาดีเกินคาดครับ และในเช้าวันนี้ซื้อขายอยู่ที่ระดับ สามสิบห้าจุดศูนย์หนึ่ง บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ เรามองว่าค่าเงินบาทมีแนวโน้มแกว่งตัวกว้างๆในสัปดาห์นี้นะครับ จากผลบวกด้านการทำประชามติที่ผ่านไปได้ด้วยดี และนักลงทุนน่าจะกลับมามีความมั่นใจในสินทรัพย์ที่เป็นสกุลเงินบาทมากขึ้น แต่ค่าเงินดอลลาร์ที่กลับมาแข็งค่าในตอนนี้ ก็อาจจะทำให้ค่าเงินบาทและค่าเงินภูมิภาคอ่อนค่าต่อได้นะครับ สำหรับสัปดาห์นี้มองว่าค่าเงินบาทมีแนวโน้มแกว่งตัวในกรอบ สามสิบสี่จุดแปดศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดสามศูนย์ บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ในขณะที่ค่าเงินยูโรจะแกว่งตัวอยู่ในช่วง สามสิบแปดจุดสองแปด ถึง สามสิบเก้าจุดสามหก และค่าเงินเยนจะซื้อขายอยู่ในช่วง ศูนย์จุดสามสามแปดสอง ถึง ศูนย์จุดสามห้าศูนย์สี่ บาทต่อเยน แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ